สองชิ้นโอ้ก็สองชิ้นไม่ได้เกินเลยนะสองชิ้นจริงๆโอ้ยโอ้ยโปยโยมานี่เข้าบ้านเดี๋ยวนี้ค่อยคืนนะได้โอ้เดี๋ยวนัเาก็เก็บคืนให้เ้าบโอ้ชิ้นเดียวพอทั้งนั้นโอ้ยโอ้จะกินหมดบ้าไปแล้ว โอ้ยขาดทุนแล้วเนี่ยแค่กินชิ้นนี้ก็ขาดทุนแล้วเนี่ยกำไรหายไปแล้วสองร้อยบาททุกคนแป๊บหนึ่งนะชิ้นใหญ่มากเฮียมากแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง,งเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปน่อยถ่ายรูปกอนแป๊บหนึ่งนะทุกคนฝากดูด้วย ทันภาพกันจ้าไม่อยูอ่กับยาย้ือภาพกันใช่ทุกคนมามานี่นี่เดี๋ยวให้ดูมันฉ่ำมาก ชิ้นเดียวพอชิ้นเดียวพอเลยชิ้นเดียวพอจบโอ้ยสุปคนโอ้อออแล้วคะอะคะทอดมาแบบร้อนๆเลยเมื่อกี้ อะไรจะเลิศก,กว่านี้ไม่มีแล้วอืไม่ต้องใส่อะไรเลยไม่ต้องเพิ่มน้ำปลาไม่ต้องอะไร หลวงพี่เข้ามาตอนนี้หลวงพี่จะหิวนะหลวงพี่ขาหลวงพี่เข้ามาตอนนี้หลวงพี่จะหิวนะหลวงพี่โอเคใช่ไหมโย, <Coron ation iest Jedi> ยมฉันข้าวเย็นอยู่ค่ะโยมกําลังฉันข้าวเย็นอยู่นะคะหลวงพี่ขอโทษทีหลวงพี่โอเคนะโ <rain> ยมกําลังฉันข้าวเย็นอยู่คะ่ะท่านเดีย๋ยวว่ากันนะ เดี๋ยวไปลงให้ดูโยมอะไรเรียกฉันอโยมที่เคยเป็นพระมาก่อนค่ะโยมที่เคยเป็นพระมาก่อนเรียกฉันค่ะ,ะโยมคนนี้แหละค่ะที่เรียกฉัน โยมคนอื่นเรียกอะไรไม่รู้แต่โยมคนนี้เรียกฉันค่ะจบโยมคนนี้เลยค่ะโยมแพรี่ค่ะโยมแพรลี่เรียกฉันค่ะจบ คนกินข้าวกันนะคะร้อนจุงเหนื่อยจังอ้าวตายละร้อนจุงเหนื่อยจังเย่๋เพิ่งร้อนจุงเหนื่อยจังสิพี่ กินข้าวกันค่ะเราจะมาทานข้าวกันค่ะเดีย๋ยวเพิ่งร้อนจุงเหนื่อยจังทุกอย่างโอเคค่ะคุณพี่ไม่ต้องลองไห้ ดิฉันไม่สนใจพวกคุณละดิฉันจะทานข้าวละเบื่อพวกคุณละดิฉันเบื่อพวกคุณค่ะดิฉันจะกินข้าวละดิฉันอยู่ข้าวโอ้ยทานข้าวกันจ้าอินทรีแดดเดียวทอดร้อน ชาดามชาดามโอ้ยปลาชิ้นใหญ่มาก แพรรี่หิวกินทักทีเถอะโอเคไม้ลงลูปก่อนแป๊บนึงขายของด้วยยวไปดูก่อนบ้างผักอะไรเหลือบ้างไปดูผักในครัวก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ่ะ มีผักอะไรเหลือให้กินบ้างอยากกินผักแก้มกับปลามีผักอะไรในตู้เย็นบ้างเนี่ย แม่รับจบเดี๋ยวเอาน้ำก่อนไป,ปุ้ยมานี่เดี๋ยวมืดมแล้วอยู่ในบ้านเลยแม่กินข้าวแป๊บเดียวแม่กินข้าวแป๊บเดียวลูกอะไรชะบาหล่อนเป็นแมวหรือหล่อนเป็นลิง หล่อนดูอะไรหล่อนดูอะไรกันฮะ <Yeah. S 1> หล่อนดูอะไรตาบาอ้วนค่ะทุกคนจาบาหนังอ้วน อะไรอ่ะอืทุกคนดูนางดิน่ารักอ่ะอะไรอ่ะฮะยทำไมมันอยู่ดีๆไม่ได้มันต้องไปอยู่ตรงนั้นนะ่ะ อุ้มมันไม่ค่อยให้ใครอุ้มนะชะบามันจะเป็นแมวอินดี้มันเป็นแมวอินดี้นะคะทุกคนไม่ค่อยใครถูกตัวมันหรอกชบาชบาชบาทักทายพี่ๆเขาที่หลกหืม สตาบาไม่ทักทายพี่ๆเขาเลยเหรอ ก่อนแป๊บหนึ่งนะ อย่ามายุ่งกับสบาสบาทำไมนอนอย่างนั้นล่ะสบาทำไมนอนอย่างนั้นล่ะไม่เอาที่เกไม่เอามันอร่อยอยู่แล้วอ,อร่อยโดยที่ไม่ต้องใส่น้ำพริกเกลือเลย <c oughs> มันฉ่ำมากยังไ,ไม่รู้ยังไงมีชิ้นหนึ่งใช้ได้ออคอืมก็ต้องโอเคสิ เพอย่างนี้มันยืดได้เหรอมันไม่ใช่รุ่นนั้นรุ่นเนี้ยไอแมวมันบอกว่ามันไม่ใช่ยี่ห้อดีมอเตอร์เป็นเสียงง่ายร้อนนิดมันก็มอ<น>เตอร์ดล้ไอตัวที่ทนะเราซื้อ่าสีขาวเนี่ยเออก็มันเป็นแบบว่าเขาบอกว่าชแบบมมันสวยใช่แต่มันไม่ดีมันไม่ใช่ยี่ห้อดีก็มันของแบบมินิมอลไงเออก็บอกว่าเขาชอบแบบสวยแบมินิมอลดีเขาบอกเออรมมันสวยแน่ตกแต่ไม่ทน ได้ผักมาแล้วค่ะคุณแม่เขาอาผักมาแล้วแล้วไอ้ไไนี่ไปอไรฮะมันก็มไม้แหละแต่มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกก็นั่แนแหละอ,อ๋อมันเขาเรียกว่ามันเป็นวินเทจเา้วมอาอไ่ได้เออไ้ว วันนีผมยกสายมาเช้าไหนย้อนไปนี่อ้าไปกรุงเทปแล้วยกได้ไงโอ้ผมยกเต้นเต้นก็เช้าด้วยได้เหรอเต้นได้โจ๋ยเลยผมเมื่อไหร่ก็ฮะโจอีอะไรเไม่มีใครได้เลยไม่เคยไม่ขอเขาเลยร้อยหนึ่งจ่ายเขาไปเถอะอ๋อจะไปดูลำวงเหมือนกันเหรอโอเคไปด้วยจะได้หาเพื่อนเต้น คนลูกน้องเราไปหมดทุกคนไ่เต้นลำวงวันที่เจ็ดลำวงแจ็คธนพลมาเที่ยวนะใครอยู่ใครอยู่แวถวท่าใหม่งานวัดมีลำวงแจ็คธนพล กบไร์ลูกกระบาอยากกินปลาเหรออ่าแม่ให้มาแม่ให้ปลาหน่อยอ่ะอ่ะปลาอินซีอ่ะอ่าบ้านลูกอ่ะอ่ะอึ๊บอ่ะกินปลาหน่ามึงก็ไม่กินมึงก็ร้องเป็นงั้นน่ะ หมดแล้วนะเนื้อเ่านั้นเองกะเราไเค็สัตัวรางับูไปด้วยคนนั้รวยตัวเนอตัวบจะเทนเนื้อูนั่นผมไม่ได้กินเลยไก่ไม่ได้แตะเลยอ๋อเเหลยอู่หมองมาใหญ่ เนื้อปลาชิ้นใหญ่เนื้อแน่แนๆทุกคนถ้าทุกคนอยากกินแบบสดแบบดิฉันเนี่ยนะก็คือแบบถ้าฉ่ำเลยคุณต้องไปซื้อปลาเป็นๆแล้วมาตัดแดดแดดเดียวแล้วก็กินเองคุณจะได้แบบฉ่ำที่สุดแต่ที่ดิฉันขายมันก็จะฉ่ำเหมือนกันแต่ไม่ได้ฉ่ำเท่านี้เพราะว่าปลาที่เราส่งอ่ะเราจะต้องซับน้ำมันไม่ให้มันน้ำมันมันเยิม้มคุณก็ต้องเอาไปอุ่นอุ่นแล้วทำน้ำราดอ่ะจะเลิสน้ำราดสักนิดนึงก แต่ขนาดขนาดแบบทอดแล้วส่งไปลูกค้ายังบอกว่าอร่อยเลยไม่รู้ลูกค้าเขาโกหกหรือเปล่าทุกคนแต่ถ้าของดิฉันไม่ดีดิฉันจะขายได้ต้องสามหมื่นสี่หมื่นออเดอร์เหรอถ้าดิฉันขายของไม่ดีอ่ะดิฉันจะขายได้มาสองสามเดือนสี่ห้าเดือนเนี่หรอรู้่าอืม มีแบบทอดนี่ไงไปลายจริงจีฉันขายแบบทอดให้เสร็จนะไม่เอาไม่ปักไม่ปักคาตากาไม่โกหกค่ะอร่อยจริงนะยเห็นปะ่ะบอกแล้วมันเลิศมันเลิศจริง กุ้งแห้งต้องรอให้เขาให้เขาทักมาอย่างเดียวเลยค่ะต้องรอให้ร้านคนขายเขาทักมาอย่างเดียวเลยว่างจนันติกรจันติกรสบายดีหรือเปล่าลูกไปอุยมึงเอาอะไรไปวะราทัก ไม่ต้องแช่ช่องฟิตค่ะว่าต้องเพนเธอกินปลาข้าว่ะไม่ได้เกีย้ยไม่แล้วเธอกินข้าวกับอะไรอ่ะฮะเธอกินข้าวกับด้วย ก็กินกับอะไรอะ่ะเดี๋ยวมันมีอะไรบ้างอะ่ะมีปูกินปูกุ้งกินปูกับกุ้งกินปูกับกุ้งนี่ไงปลาอินทรีแดดเดียวนี่ยังเหลือชิ้นหนึ่งกินไปชิ้นหนึ่งนะ้ขนาดกินไปชิ้นหนึ่งเหลืออีกชิ้นหนึ่งมันเยอะเกินเดี๋ยวนีเก็บไว้คุณอุ่นนะมือเพนนะนี้จะไปมือเพนไหป่วยปวยไม่ต้องร้องเลย ทำเมพา้าวกาอย่างดียวถึงนี้่ลิ่นก็ได้กินน้ำมันแปลก,ปลกมันไม่หอมเหมือนแบบใหม่ๆก็ใหม่ๆมก็มันใส่ตู้แบบนี้มันเหมือนว่าเราปอกจากลูกมันใหม่ๆอม่ะมือเพลนมมือข้ามค่ะมือข้าม จะกินปลาไปไปบ้านปลานะทุกคนมากินปลาโชว์ทักทายตากเด็กข้างวัดส้ทองใครคะเยอะไปหมดจำไม่ได้มันมีเยอะแล้วเกิน เด็กข้างวัดใส่ทองสิวะมานอนเต้าสาวกเทียใส่งเาางาเาอนเลยถุยนอนงหดจบเลยกูเกิดอะไ้ชูไปไหนหมดเนี่ยูย่บ้านเนี่ยเธอเที่ชูมาสั้งน่ยเธอไม่ใช้แต่ฉันนะ อา่อนมันอยู่ตรงนี้อแม่เขาออาเาไว้เธอใช้ได้หมดแล้วเธอใช้แต่ฉันตเติมไม้น้าบ้านมากอะไรอื้มปอมป่อยก็นั่งแล้วพี่เกลดลุกหอมมีอยู่หน้าคาปา รวมหาไม่เจอไอ้ปุยมึงจะกินทุกอย่างเลยละมึงเนี่ยนะมึงจะน้ำมะพรา้าวมึงก็จะกินหรอไม่ได้กินไม่ได้ทุกคนดูมึงจะกินทุกอย่างเลยใช่ไหมคนกินอะไรมึงก็จะกินใช่ไหม จะบาสบายสุดจะบาเป็นคุณนายสุดเบเนี่ยนอนน้องอนะมันม่เข้ามันนอนดอไม่นอนหรอกต้องไปเที่ยวหาทีน้อยมันหรอกมันแมวอินดี้มันหานอนของมันเองมันมันไม่อะไอ้ที่ว่ามันเป็นแบบที่รับเล็บแบบนั้นในยางนั้นนะแม่เห็นมันจะได้ขวนไดน้เข้ามันขวนไม่ได้ขวนได้านนอนได้สบายบาดูมันนอน ชะบาขาชะ,ะบาขาได้ยังอะ่ะชะบาขาชะบาขาขาก่อนรนอนได้เงินใช่ชบามาจาก้อยทองค่ะนอชบาเป็นแมววัดมาก่อนขึ้นข้าเลยชบาเป็นอดีตแมววัดนอนเลยนอนเลยเป็นอดีตแมววัดค่ะนั่นเป็นอดีตแมววัด เดี๋ยวแก้งแล้วที่ด,ดุ๋ยวมึงโดนตบเดี๋ยวปันมึงจะมาเป็นตบนะแต่นี่ไม่ตบนะ,ะเดี๋วไปตู้ร้านไหนไหนเนี่ยน้องเดิมอะจะบามไปน,นูนะ่นแล้วค่ะนู่น ชะบาแมวแมวแมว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 วเมมววมวะบาขาลมอะวเียอัชบาขาอืมอืมอมบาขาไนี้อัชบาไม่ขานน่ะเมอนี้ยรมไม่ดีไม่อยากขานชะบาบอกไม่อยากพูดอลมไม่ดีเราคือลมดีเีย แล้วแต่อารมณ์แล้วแต่อารมณ์คาชะบาเขาเป็นแมวเปอร์เซียค่ะทุกคนจะบาเป็นพันเปอร์เซียแมวเปอร์เซียคะบาขามาแม่ดิสาเลยอะคาบาเกิาคาบาขานั้น ปกติถ้าแม่เรียกมันจะขานอยู่นะวันนี้มันไม่ขานมันขี้เกียจเมวเมียวเมีวเมวเมียวเมยวเมวเมี้ายเอาแล้วเมมียวเมี้ยวเมวเมวเมวมี้ไปอยู่นอกบ้านเลยไปมึงต้องอยู่บ้านกูเลยเรียกไม่ขานจะเลี้ยงไว้ทําไมเนี่ยไม่รู้จักเจ้าของเจ้าเขิงเนี่ยชาดามเรียกชาดามดีกว่าชาดาม